โอ้ย ฮ้อน สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนพี่น้องอุ้มเพื่อคอยแตก อยู่ป่ายางค่ะ อยู่ป่ายางมานำหาโบค่ะ มาหามา มานำหาโปยาง บ่ได้มากรีดยางนี่ เดือนหนึ่งแล้วพี่น้อง น้ำก็ท่วม ถ้วยยางก็เสีย จักเสียไปไส อืม มานำหาก่อน มากลางคืนบ่ได้พี่น้อง อสรพิษหลายแฮง อามานี่ บ่ฮู้ว่าสิถูกหรือ บ่หรือบ่จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ มาเปิดเบิ่งเทอละโปค่ะ บ่นึกว่าอัน นี่อีกแล้ว หลายค่ะ ฝนตก ฝนตกน้ำท่วมหูมันบ่จัก ออกมาเต็มเลย มื้อนั้นมา มาอันนี้ซื่อๆก็ยังพ้อเกือบยี่สิบกว่าโตอะค่ะ มามื้อนี้ก็พ้อไปแล้ว สามสี่โตจ้ะ มาหา มานำหา ถ้วยยางเตรียมไว้ค่ะ มากลางคืนมันจัง สิบ่ได้งุ่มๆซ่าๆเนาะค่ะ พี่น้องเอ้ย บ่ได้กรีดยางโดน จักถ้วยไปใส่แหน่ <laughs> โอ้ขอหอน นี่มาเฮ็ดงาน มาเฮ็ดงานลาดก่อน งานหลวง โอ้ มาเฮ็ดงานลาดนะ มาเฮ็ดงาน หลวงก่อน งานลาดเอาไว้ที่หลัง เนาะ ภารกิจวันนี้ ตามหาถ้วยยาง <laughs> ตามหาโปยาง นี่แหละพี่น้อง บ่หาก็บ่ได้ คันมากลางคืนนั่น จักเพิ่นสิอยู่ในถ้วยใดเนาะค่ะ สิถืกแจ็คพอตตอนใดก็บ่ฮู้ ตอนนี้ก็นำหาถ้วยไปก่อน คุณนะ อยู่ในน้ำก็ปานนั้นเด้อค่ะ มากลางคืนนี่โอ๊ย บ่แล้วจักเทื่อดอก นำหาแต่ถ้วยยางอยู่นี่ บางต้นก็หาบ่เห็น บางต้นก็ริมเสีย เทิงมานำหาถ้วย เทิงมาตัดหญ้าค่ะ หญ้าขึ้นหลายแฮง เวลาย่างกรีดยามกลางคืนมันยังบ่อันตรายเนาะค่ะ มันจั่งสิแนมเห็น พี่น้องเอ้ย จักคักบ่คัก บักหอย บักหอยมาไข่ นี่ หอยเชอรี่ขึ้นมาไข่ <laughs> ตัดถิ่มก่อน โอ้ย เหงื่อข่อยแตก ขนาดย่างหาถ้วยซื่อๆได้นี่ อากาศยังร้อนขนาดนี้ ตาย <laughs> ลิ้นห้อยละข่อย อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ หาถ้วยโปก่อน นำหาถ้วยโปก่อน <laughs>